กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะเราจะมากันในโมเมนต์ของอวิชาการฮะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของความแม่นยำของ BB gun เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมฮะว่าวิธีหนึ่งที่เราจะทำให้ปืนของเรานั้น มันยิงออกไปด้วยความแม่นยำนั่นละก็ เราจะต้องทำอะไรกับมันฮะ สิ่งที่เพื่อนๆคิดได้เบื้องต้นเลยก็คือการเปลี่ยนท่อรีดใช่ไหมฮะ ถูกต้องฮะ วันนี้เราจะมาพูดกันในบริบทนี้ทำไมเราจะต้องเปลี่ยนท่อรีดด้วย เปลี่ยนแล้วมันแม่นขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การมโนภาพไปเอง วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันฮะ เอาอย่างนี้ก่อนนะฮะเพื่อนๆ BB gun ทุกกระบอกนั้นมันมีท่อมาให้อยู่แล้ว มันมาจากโรงงานเลย ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกกันว่าท่อใน สาเหตุที่มันเรียกว่าท่อในก็เพราะว่ามันอยู่ด้านในของท่อนอกนั่นเองนะฮะ ท่อนอกก็คือท่อที่เขาจำลองเป็นลำกล้องของปืน BB gun นั่นเองนะฮะ แล้วก็ท่อในก็คือท่อจริงๆที่เราเอาไว้ส่งลูกกระสุนทรงกลมของ BB gun ออกไปนั่นเองนะฮะ ทีนี้ถามว่าท่อในจากโรงงานนั้นมันดีหรือเปล่า จริงๆมันดีนะฮะ บางรุ่นเนี่ยถึงกับเสถียรด้วยซ้ำไป แต่เพราะอะไรเราถึงจะต้องไปเปลี่ยนมัน มันมีเหตุผลอยู่ฮะ ก่อนสิ่งอื่นใดเลยนั้นเราจะต้องไปแต่ทำความรู้จักกับไอ้กระสุน BB gun ทรงกลมที่เรายิงเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ โดยขนาดไอ้ลูกกระสุน BB gun ของเรานั้นนะฮะ มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ หกมิลลิเมตรโดยมาตรฐานนะฮะ ซึ่งแม้ว่าผู้ผลิตเนี่ยนะฮะเขาจะทำน้ำหนักออกมาต่างๆกันให้เราได้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักขนาดเอ่อ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองแปด หรือ สามสิบ ก็ตามนะฮะ แต่ไม่ว่าอย่างไรแล้ว ขนาดของมันก็จะยังคงเดิมฮะอยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลาง หกมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นแล้วท่อที่ทำการส่งมันออกไปจะมีขนาดเท่าไหร่ฮะเพื่อนๆ มันจะมีขนาด หกมิลลิเมตรเท่ากันเลยไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ฮะ เพราะอะไรนั่นเหรอฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไอ้ท่อเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันกับลูกเนี่ย ลูกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนผ่านท่อไปได้ เพื่อนๆนึกออกไหมฮะ มันจะติดติดขัดกันทันทีเลย เพราะว่าขนาดมันเท่ากับความกว้างของท่อในนั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่อในจะต้องมีขนาดกว้างกว่าลูกกระสุน BB gun เล็กน้อย เพื่อที่จะให้มันเคลื่อนตัวผ่านออกไปได้ ถูกต้องไหมฮะ ทีนี้เนี่ยโดยหลักการก็คือว่า ยิ่งถ้าท่อแคบใกล้เคียงกับลูก BB gun มากเท่าไหร่นะฮะ มันจะทำให้ลูกเนี่ยถูกส่งออกไปด้วยความเถนตรงมากเท่านั้น ทีนี้เนี่ยไอ้ท่อเดิมจากโรงงานเนี่ยนะฮะ มันจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของอ่าปากท่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่า หกจุดศูนย์สาม หกจุดศูนย์สี่ หกจุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ถามว่าเอ้าเฮ้ยแล้วแต่ก็ทำไมไม่ทำให้มันแคบพอดีกันไปเลย มันจะได้ทำให้ลูกมันเสถียร คำตอบก็คือเออเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ มันต้องเล่ากันยาวนิดนึง คือตัวแปรสำคัญตัวแปรหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือกระสุนนั่นเองนะฮะเพื่อนๆ คือแต่ละคาบสมุทรแต่ละทวีปที่เขามีการผลิตลูกกระสุน BB gun ขายเนี่ยนะฮะ เอ่อ มันมีเกรด ของกระสุนอยู่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุนที่มีคุณภาพดีเกรด A รองลงไปจนถึงเกรดล่างๆเนี่ยนะฮะที่เรามีให้เลือกซื้อเลือกหากันเนี่ยนะฮะมันเป็นตัวแปรที่สำคัญฮะเพราะว่าถ้าผู้ผลิตเนี่ยเขาผลิตแบบ fix มาขนาดนี้นะฮะแล้วลูกกระสุนที่ผู้ใช้งานเอาไปเล่นไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการติดขัดลำกล้องนะฮะแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยปืนแกไม่ดีนี่หว่าอะไรอย่างนี้บริษัทผลิต BB gun เขาเลยตัดปัญหาครับก็เลยเออฉันผลิตเกรดรวมๆก็แล้วกันเผื่อแกเอาไปเล่นแล้วมันเออติดขัดจะได้ไม่มาว่าฉันอะไรอย่างนี้นะฮะ เหตุผลที่สำคัญต่อไปเลยก็คือเรื่องของต้นทุนนั่นเองนะฮะจะทำอะไรมันต้องมี cost เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ท่อในพวกนี้นะฮะส่วนมากแล้วเขาจะผลิตมาจากพวกทองเหลืองหรือว่าโลหะผสมเพื่อลดต้นทุนนั่นเองนะฮะทีนี้เนี่ยการที่เราจะทำให้ปืนของเรานั้นแม่นยำเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะอัปเกรดท่อในของเราได้ซึ่งต่อไปนี้ผมจะขออนุญาตเรียกมันว่าท่อรีดตามภาษาชาวบ้านที่เราเรียกกันประจำกันแล้วกันนะฮะ ทำไมก็ถึงเรียกว่าท่อรีดใช่ไหมฮะ ท่อรีดเนี่ย ใจความของมันเนี่ยก็คือการลดขนาดท่อในลงนะฮะให้ใกล้เคียงกับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกมิลลิเมตรของกระสุน BB gun มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้มันนั้น รีดลูกกระสุนออกไปอย่างแม่นยำแล้วก็เถนตรงนะฮะเขาถึงเรียกกันว่าท่อรีดท่อรีดนั่นเอง วัสดุก็มักจะเป็นพวกสแตนเลสสตีลนะฮะทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือว่าเฮ้ยแล้วฉันต้องลดขนาดให้มันแคบขนาดไหนแล้วมันถึงจะพอดีกับการใช้งานของฉันทีนี้เนี่ยผู้ผลิตท่อรีดนะฮะเขาก็จะผลิตท่อรีดไล่ไซส์เรียงกันออกมาอย่างนี้นะฮะ เอาเป็นแบบกว้างๆนะฮะก็จะตั้งแต่ หกจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร หกจุดศูนย์สอง มิลลิเมตร หกจุดศูนย์สาม มิลลิเมตรขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ย การเลือกใช้ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับเพื่อนๆมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องการ อะไรในการเล่น BB gun มาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะฮะตรงนี้ สมมุตินะฮะว่าเป็นปืนชนิดเดียวกันรุ่นเดียวกันถ้าเพื่อนๆบอกว่าฉันต้องการความแม่นยำที่สุด เพื่อนๆก็จัดไปเลยฮะ หกจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร หกจุดศูนย์สอง มิลลิเมตร ใกล้เคียงกับขนาดกระสุน BB gun มากที่สุดเพื่อนๆจะยิงออกไปด้วยความแม่นยำและมีความสุขฮะแต่ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องแลกก็คือระยะนั่นเองนะฮะระยะเกี่ยวอะไรมาถึงตรงนี้ฮะ มีได้ก็มีเสียฮะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไม่สามารถยิงได้ไกลกว่าเพื่อนกลุ่มที่เขาใช้ขนาดท่อรีด หกจุดศูนย์สาม หกจุดศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ขึ้นไปนั่นเองนะฮะเอ้าทำไมล่ะ ทำไมฉันฉันท่อฉันแคบแล้วฉันยิงได้แม่นยำแล้วทำไมฉันยิงไม่ได้ไกลอ่ะ คำตอบมันก็คือว่า เมื่อ ท่อมีขนาดแคบลง มันทำให้ลูกเคลื่อนตัวผ่านท่อรีดนั้นออกไปนั่นนะฮะ มันเกิดการ fix ตัวเองนะฮะ ก็คือว่าลมที่ไล่มันออกไปอ่ะ มันไม่ flow เหมือนกับ ท่อรีดที่มีขนาดกว้างกว่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะได้ระยะด้วย ฉันอยากจะได้ยิงไกลๆหน่อยอ่ะ ฉันอยากจะเล่นแบบยิงเป้าไกลๆ หรือไปเล่นในสนามแล้วก็อ่าอย่าง milsim หรือว่าเล่นอะไรที่จะต้องใช้งานกับเป้าหมายที่มีระยะไกลนะฮะ เพื่อนๆก็จะต้องเลือกท่อรีดที่มีความกว้างตั้งแต่ หกจุดศูนย์สาม ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นความกว้างที่กำลังดีในการที่จะใช้เล่นระยะแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลุ่มที่บอกว่าฉันอยากจะยิงระยะไกลมากๆอ่ะ เพื่อนๆก็ต้องแลกมาด้วยความแม่นยำที่ลดลงไปนั่นเองนะฮะ มันจะผกผันกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนๆก็ต้องเวทเอาว่าเพื่อนๆอยากจะได้แบบไหน อยากจะใช้งานแบบไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้เราก็ต้องเลือกเอาที่เหมาะกับเราเอง ไม่มีถูกไม่มีผิด นะฮะ อันนี้อยู่ที่ การเซตของเพื่อนๆแต่ละท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีกฮะ เรื่องความยาวอีก โอ้โห สารพัดฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันเรื่องความยาวท่อรีดกันนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ยังไงขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามฮะ กราบสวัสดีฮะ บ๊ายบาย